วันนี้มีแคคตัสสวยๆ หนามสวยๆนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ นี่คือแมมคาร์มิเน่หนามแดงค่ะ ความสวยของแคคตัสสายพันธุ์นี้ก็คือมีหนามออกสีแดงๆอย่างนี้นะคะ ทองแดงแบบนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เรียกได้ว่ามองแค่ต้นก็สวยแล้วไม่ต้องรอดอกค่ะ ส่วนสีดอกนะคะ มีตั้งแต่สีขาวแบบนี้ไปจนถึงสีชมพูค่ะ แต่ว่าในลักษณะดอกที่เป็นสีชมพูเนี่ยราคาจะสูงมากนะคะ ถ้าดอกสีขาวแบบนี้ราคาก็จะไม่สูงมากนะคะ ดอกนี้เป็นขาวเหลือบๆชมพูนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าชมพูจริงจะเข้มกว่านี้เยอะเลยนะคะ แมมคาร์มิเน่ก็เป็นแมมอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีสีหนามที่สวยนะคะ อย่างเช่นสีแดงแบบนี้ สีทองแดง สีขาว สีเหลืองนะคะ และก็สีออกมนมนแดงๆนะคะ มีสีที่เป็นสีไฮบริดออกมาเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ มาถึงวิธีการเลี้ยงการดูแลระดับความยากของเขานะคะ ก็ถือว่าไม่ง่ายเลยนะคะ สิ่งที่เราควรต้องระวังก็คือว่าความชื้นแฉะแล้วก็ดินที่โปร่งไม่พอนั่นเองค่ะ นกแนะนำให้ใช้ดินที่โปร่งกว่าดินปกตินะคะ ดินที่ไม่โปร่งก็ผสมหินภูเขาไฟเพิ่มไปค่ะ เพื่อให้เขาโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วนะคะ แสงแดดอันนี้สำคัญค่ะ ต้องให้ได้รับแดดยาวๆนานๆนะคะ กรองแสงไว้สัก 60% ก็ได้นะคะ ไม่ควรจะให้ได้รับแดดเพียงแค่ 5 ชั่วโมงค่ะ ถ้าบ้านใครที่แดดน้อยกว่า 5 ชั่วโมงเนี่ย ต้นเขาอาจจะยืดได้นะคะ โดยธรรมชาติเขาจะเติบโตขึ้นเป็นทรงสูงๆนะคะ ถ้าสูงมากๆก็อาจจะล้มได้ให้ใช้ไม้ค้ำไว้สัก 3 ด้านก็ได้นะคะ ไม่ให้ล้มไปล้มมาค่ะ ส่วนตัวนี้อายุยังน้อยอยู่เป็นไม้ที่ชำหน่อได้ไม่นานค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ยังไม่สูงแต่สามารถให้ดอกได้ทันทีในปีถัดไปนะคะ ปีนี้ชำปีหน้าก็จะได้เห็นดอกค่ะ นิยมขยายพันธุ์โดยการชำหน่อ หรือจะผสมเกสรเก็บฝักเมล็ดก็ได้นะคะ ส่วนการรดน้ำเมื่อดินแห้งค่ะ ให้แห้งสนิทไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าต้นนี้ไม่ชอบความชื้นแฉะนะคะ ไม่ควรที่จะรดน้ำทุกวันค่ะ รดเมื่อดินแห้งหรือ 5-7 วันครั้งก็ได้ ส่วนฤดูฝนเนี่ยต้องระวังให้มาก ห่างๆหน่อยค่ะ คาร์มิเน่แดงก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เรานิยมปาดทำเป็นฟอร์มกอ ถ้าเห็นว่าต้นกำลังยืดนะคะ เมื่อปาดแล้วเขาก็จะแตกหน่อมาได้ สำหรับตัวนกคิดว่าเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่แตกหน่อได้เยอะเหมือนกันนะคะ บางต้นเนี่ยให้ได้ถึง 6-7 หน่อเลยค่ะ ส่วนตัวนกเป็นแมมที่ เลี้ยงไม่ง่ายแต่ให้ความสวยงามนะคะ แต่ถ้าเป็นฟอร์มกอค่อนข้างที่จะทนกว่านะคะ เพราะว่ารากเขาแข็งแรงดีแล้ว แล้วก็การเปลี่ยนดินทุกๆ1ปีจะทำให้ต้นของเขาเนี่ยโตได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่ค่อยเปลี่ยนดินนะคะ ปล่อยไว้หลายๆปี หรือว่าสัก2ปีขึ้นไปเนี่ย ต้นเขาก็จะไม่ค่อยโต แล้วก็ไม่ค่อยออกดอกนะคะ สำหรับเรื่องแมลงนะคะ ก็ระวังเรื่อง เพี้ยแป้งนะคะ เพี้ยแป้งก็จะอยู่ที่ราก เพราะฉะนั้นควรโรยสารที่ชื่อว่า สตาร์เกิลจี ทุกๆ3เดือนครั้งค่ะ อันนี้ต้องโรยเลยนะคะ สายพันธุ์นี้เพี้ยแป้งชอบรากเขามากๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแมมขนสวยที่วันนี้นกได้มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันค่ะ ส่วนตัวนกคิดว่าไม่มีอะไรยากนะคะ ถ้าเราศึกษาเรามีความรู้นกเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเลี้ยงรอดแล้วก็เลี้ยงได้สวยเลี้ยงได้ออกดอกแบบนี้แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกแคคตัสกระบองเพชรนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่อง YouTube Wichulada's Garden แล้วก็เพจ Facebook Wichulada's Garden แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ